ยังดิ้นอยู่บ่ครับ ตัวใดดิ้นอยู่
นี่
โอ้
ยังดิ้นๆอยู่เลย
สดเนาะ สดๆเลย
ได้มา
อันเขาเจ้าไปหาจากใดแบบใดครับเนี่ย
ตามคลองน้ำบ้านเฮานี่
เพิ่นเฮ็ดแบบใดเอา ใส่มองบ่หรือจั่งใด
บ่ได้ถามเพิ่นคือกัน แต่เพิ่นได้มาให้ทุกมื้อเลยนะ
โอ้ บ่ เพิ่นไปหาทุกมื้อเลยบ่
แม่น
เพิ่นก็มาส่งเฮาทุกมื้อ
แม่น
ตัวใหญ่เนาะ
มีใหญ่
มันมีช่วงหน้าฝนนี่บ่ครับเนี่ย
แม่น
ช่วงฝนมานี่แหละเนาะมันมี
จักสิเฮ็ดหยังมันแล่นนี่ แม่น ตัวมันแล่นเลย อยากกินของสดต้องมาเลย ตลาดแม่ละมุน
สด สดแท้เนาะ
ขายมื้อต่อมื้อ เพิ่นเอามาส่ง
บ่มีค้างเลย สดๆเลยปลาหลด
เอามานี่
ตัวใหญ่พร้อมเนาะครับเนาะ ไซส์ใหญ่เด้นี่เนาะ
แม่น ไซส์ใหญ่ ไซส์มี เออ ยังดิ้น
โอ้ ยังดิ้นอยู่เลยเนาะ
หามาให้ทุกมื้อ หาบ่เป็น จักเพิ่นหามาวิธีใดบุ เพิ่นได้มาให้ขายก็ขายไปทุกมื้อ ตัวใหญ่เฮ็ดไม้ละ 100 ตัวน้อยเฮ็ดไม้ละ 50
ตัวนี้นี่ 100 บ่ครับ คันตัวนี้นี่
ครับ
ไม้ละ 100
ไม้ละ 100
ตัววางอยู่หั่นน่ะไม้ละ 50 มันตัวน้อยกว่านี้แน่เนาะ
แม่น แต่สด เออ เดี๋ยวติดต่อ แต่สดจริงๆ
อ่ะ ทีนี้สุกแล้วนะครับ ทีนี้นี่ย่างแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตอนนี้ย่างแล้ว ใครอยากกินก็ นี่นะครับ พี่เขาขายอยู่ที่ตลาดแม่ละมุนนะครับ อยู่ข้างๆ ตลาดสดเทศบาล 1 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปิ้งปลาหลดสดๆทุกวันนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ